สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ 24 นะครับ พอพูดถึงวันที่อะไรก็จะลืมทุกทีว่าวันอะไรนะ แต่ว่าถ้าวันที่มีนัดไม่ลืมนะครับ วันนี้จะพามาดูเนี่ยครับการทำเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์จะเรียกเคาน์เตอร์ก็ได้จะเรียก ที่วางอ่างล้างหน้าอะไรก็ได้นะทีนี้จุดสำคัญเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็ปูนบนเนี้ย หนักไม่น้อยนะ ประมาณผมว่า 0.3 คิวบิกเมตรเนาะ ก็คือ1ใน3ของ1 คิวบิกเมตรอ่ะก็ 2,400 กิโลใช่ไหม 2,400 กิโลหาร3ครับก็ 8 3 24นะประมาณ 700-800 กิโลเนี่ยตรงเนี้ย นะก็อาจจะต่ำกว่านั้นนิดหน่อยนะคราวนี้เอาแล้วมันอยู่ยังไงเนี่ยนี่เขาไม่ได้ทำขาด้วยนะครับ บางทีเขาก็ ให้ทำขานะ ให้ทำขา ถ้ามันหนาๆเนาะอันนี้ไม่หนาแล้วเราก็ไม่อยากทำขาแล้วมันไม่สวย พอไม่สวยไม่อยากทำขาแล้วทำไงล่ะ นะครับก็ อันนี้ใช้เหล็ก9นะเหล็ก9มิลแต่จริงๆถ้าอยากให้ดีก็ใช้12ก็ได้นะแต่จริงๆ9มิลก็เพียงพอแต่นี่มันอยู่ที่วิธีการทำเนาะ อันนี้กำลังเทอยู่ วิธีการทำเนี่ยอันดับแรกก็คือว่าเรื่องที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าการ เชื่อมต่อโครงสร้างไม่ใช่โครงสร้างวัสดุนะต่างชนิดกันตอนนี้เป็นเหล็ก คอนกรีตนะ จริงๆถ้าจะให้ดีสุดเนี่ยเรารู้สมมติรู้ว่าจะทำอันนี้นะ เราก็ ถ้าผนังเนี่ยมันเป็นผนังอิฐอ๋อมันไม่ได้ต้องเป็นผนังปูนเนี่ยถ้าเป็นผนังปูนที่หล่อเลยนะก็ต้องเสียบเหล็กไว้เลยนะก็จะดีที่สุดตอนที่หล่อผนังนะแต่ว่าผนังนี่ไม่ได้ผนังหล่อนะมันเป็นผนัง ปูนนะครับปูนแล้วที่เห็นนะก็ฉาบ ไม่ใช่พูดผิดเป็นผนังอิฐมวลเบานะแล้วก็เขาฉาบมันก็เลยเหมือนปูนนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำยังไงจะเชื่อมต่อได้เนาะก็อย่างที่บอกเนี่ยอันเนี้ยเจาะเข้าไปก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะ <laughs> เพราะว่าผนังเนี่ยมันหนาแค่10เซนนะเจาะไปลึกทะลุนู่นอีกนะก็เจาะไป5เซนนะ5เซนเยอะไหม5เซนก็ เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้5เซนนะ เสร็จแล้วที่สำคัญคือตรงนี้ ตัวเขาเรียก epoxy นะ epoxy ก็มีขายตามร้านทั่วไปแหละ จะเห็นว่าเนี่ยแข็งมาก นะไม่เหมือนพลาสติกธรรมดาเลยมันแข็งมากเลย นะครับผมทำให้ดูนะ มันก็จะเหมือนเป็นพุกชนิดหนึ่งนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราเจาะไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นรูโบโบเฉยๆเลย นะครับ มันไม่เหมือนไม้นะมันจะหุ้มแต่เนี้ยมันพอใส่ไปปุ๊บ มันแข็งตัวนะมันก็ทำให้ไอ้นี้ไม่ถอดนะถอดไม่ออก นะครับดูผมก็ เนี่ย มัน เนี่ยแข็งเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยก็ ไปดูในคลิปกันก่อนนะก็จะมีนะครับ นะทีนี้มันมีสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะก็คือการ เหล็กเนี่ยก็2ชั้นนะอย่าให้อันนี้มันหนาไปถ้าหนาไปแล้วมันหนักเนาะ หนักดีไซน์ไว้เนี่ยเขาดีไซน์ไว้20นะ20เซนนะก็ ประมาณนี้เนาะ20เซนเนี่ยประมาณนี้เลย นี่เลยนะ20เซนหนามาก อันนี้เอาแค่10เซน นะ10ถึง12นะมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนได้นะก็เลย ทำอันนี้2ชั้นนะเหล็ก9นะครับ เหล็ก9แต่ถ้าเหล็ก12เนี่ยก็ต้องเสียบไปลึกๆอีกนะครับมันก็ จริงๆเหล็ก9 2อันก็โอเคแต่ว่าการผูกมัดเนี่ย มัดอย่างนี้นะ ผมลองจับดูแล้วมันจะแบบถ้ามัดอย่างเงี้ยมันจะมีตัวนี้ดีด เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ เหล็กตัวบนเนี่ย มัดอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีแรงดีดขึ้น เนี่ยเพราะว่าเราผูกติดตรงนี้นะมันจะช่วยมีแรงพยุงให้ขึ้นแบบนี้นะครับงั้นต้องมัดให้ดีนะแต่ถ้ามาแบบเสมอกันอย่างนี้เราเอาลูกปูนรองอย่างนี้นะครับ ไม่ดี นะมันไม่เหมือนพื้นนะ มันเป็นแบบนี้ซึ่งตรงนี้โอเคมากนะถ้ายิ่งเป็นข้างบนเนี่ยเหล็ก12เนี่ยโอ้โหยิ่งแข็งเลย นะเพราะว่ามันจะลงมาไม่ได้ นะนี่ก็อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะทวนอีกที ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ตัวโครงสร้างเหล็กเนาะ ตัวโครงสร้างเหล็ก เนี่ยแบบนี้แล้วก็การยึดเกาะเนาะตรงนั้นเนี่ย เวลาที่เป็นโครงสร้างต่างชนิดกันเนี่ยก็ ต้องใช้อีพ็อกซี่อย่างนี้แล้วปูนด้วยนะปูน ก็ต้องเนี่ยใช้หินปูนและทรายนะ แบบ ไปใช้ปูนสำเร็จรูปได้ไหม มันก็จะไม่มีหินนะสิมันมีแต่ปูนทรายส่วนใหญ่นะ ปูนทรายเช่นปูนปรับระดับปูนฉาบอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะไม่ได้มีความแข็งแรงเท่ากับปูนที่มัน มีทรายแล้วก็มีหินด้วยนะครับ สัดส่วนเนี่ยก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับถามว่าช่างเนี่ยเขาวัดสัดส่วนตามนั้นไหมก็ไม่ได้วัดแล้วครับกะเอานะ กะเอา วันนี้ก็คงจะเทตรงนี้เสร็จนะครับ ซึ่งหนักพอสมควรนะก็ต้องปล่อยให้มันแห้งเนี่ย คือไม่ใช่วันรุ่งขึ้นก็เอาแบบออกอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ใช่เอาละ ผมจะทวน จุดที่สำคัญอีกนิดหนึ่งนะครับ จุดที่สำคัญก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ นะตรงนี้นะดูให้ดี2การเจาะลึกเข้าไปแค่ไหนนะ จริงๆตรงนี้ถ้าเป็นไปได้นะบ่าเข้าไป ในผนังอีกนิดหนึ่งนะก็จะช่วยได้เยอะเลย นะครับบ่าเข้าไปนะช่วยได้เยอะเลยแต่ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วเนี่ย ตรงนี้ลักษณะ ของการ มัดผูกเหล็กแบบนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับ ดีดนะดีด มันก็จะแบบว่าตัวเส้นบนเนี่ยมันจะดีดขึ้นเพราะเราผูกกับตัวนี้เนาะ นี่นะครับ นี่หนักนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเอาใส่เต็มถังเนี่ย <laughs> ยกไม่ไหว หนักจริง นะผมก็ เวลาที่คนงานเทปูนไม่ทันนะ ผมก็ช่วยถือเนี่ยเท นะโดยเฉพาะในห้องเนี้ยเนี่ย มันไกลนะแล้วก็ดูแลวน่าจะเทกันไม่ทันนะครับก็เลยต้องช่วยเทด้วยนะไม่งั้นจะไม่ทันหมายความว่า เกิน2ชั่วโมงนะปูนก็จะแข็งนะ แล้วก็ไอ้รถปูนมันก็จะบ่นนะครับว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วก็ไม่ work ก็ต้องช่วยขนด้วยนะซึ่ง หนักเลย โอเคในคลิปนี้ก็เดี๋ยว เราก็ จะจบเท่านี้นะครับก่อนจบก็จะทวนนะทวน เรื่องของวิธีการทำตัวเคาน์เตอร์นะอันนี้เป็นแบบที่ไม่มีขานะไม่มีขา นะครับก็ห่างออกมา60เซน เนี่ย60เซนยาวก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีตัวนู้นที่จะรับน้ำหนักได้นะครับแต่ฝั่งนี้ไม่มี ครับที่เขาออกแบบที่แรกเนี่ยมีนะมีมาถึงนี่เลยแต่ว่าเนื่องจากว่าออกแบบผนังมาแบบนี้นะผมก็เลยดูแล้วเอ๊ะมันแปลกๆนะก็ปรึกษาเจ้าของบ้านบอกมันจะไม่สวยนะก็เลยได้ยุบเข้าไปฝั่งนู้น ประมาณ20เซนนะครับ20เซน ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์นะอย่างอื่นเช่นทำชั้นกระจกในการวางของนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยนะครับ โอเควันนี้เราก็ ตรงนี้เนี่ยจบเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดมีคำถามมีความเห็นก็ ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมตอบได้ตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องโกรธกันนะครับ จบเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ